ไปเที่ยวคำชะโนดกราบขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมากันค่ะ หลังจากประกาศคลายล็อกดาวน์ก็เริ่มเปิดให้บริการใหม่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ แต่ก่อนวันที่เราจะไปเราจะต้องจองผ่านแอปเที่ยวคำชะโนดกันก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกก็ดาวน์โหลดแอปเที่ยวคำชะโนด ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ลงทะเบียนกันก่อนนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วก็เข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นก็เลือกวัน แล้วก็เลือกรอบที่เราจะเข้าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย แล้วก็เลือกเวลาค่ะ อ้อสามารถกดเลือกผู้ติดตามได้ด้วยนะคะ กรอกรายละเอียดผู้ติดตามให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ทำการเซฟ คิว อาร์ Code เอาไว้แสดงให้กับเจ้าหน้าที่วันที่เราจะไปคำชะโนดค่ะ และแล้ววันที่เราจะไปคำชะโนดก็มาถึง แวะไปรับเพื่อนที่มาจากกรุงเทพพักที่โรงแรมกันก่อนค่ะ ระยะทางไป แปดสิบสี่ กิโล หรือใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ทุกคนพร้อมเดินทางไปคำชะโนดกันค่ะตามรายทางก็จะมีพานบายสีของชาวบ้านมาขายเยอะแยะเลยนะคะ เราแวะซื้อกันก่อนค่ะ หรือจะซื้อที่คำชะโนดเลยก็ได้ค่ะ
โดยสวัสดิภาพปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจน ให้โชคดีมีชัยกิจการการงานรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครับ
จากความศรัทธาที่จะมาไหว้พ่อปู่แม่ย่า ทำให้เราเพื่อนได้มาพบเจอกันที่คำชะโนด หลังจากที่จบม หก เมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้ว ไปค่ะทุกคนเข้าไปข้างในกันค่ะ อ้อ ก่อนเข้าไปข้างในเราจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิ แสดง คิว อาร์ Code ที่จองออนไลน์ไว้ ได้รับบัตรคิว แล้วก็แสดงบัตรประชาชนก่อนเดินเข้าไปค่ะ
ดีมากเลยค่ะ ช่วยลงกล่องให้
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับนะครับผม
ค่ะค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่คำชะโนดกันนะคะ นี่ค่ะ บายศรี
เรากำลังเดินเข้าไปทางสะพานเชื่อมต่อระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาลหรือเมืองพญานาคนะคะ ตอนที่เราเดินอยู่ฝั่งเมืองมนุษย์ ก็รู้สึกร้อนๆอบอ้าวนิดนึงค่ะ มีเรื่องเล่าว่าสะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะคำชะโนดกับแผ่นดิน เชื่อมต่อกันไม่ได้ ทำยังไงก็เชื่อมกันไม่ได้ จะสังเกตเห็นรอยแยกของสะพานที่มีแผ่นเหล็กตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะเดินข้ามไปฝั่งเมืองบาดาล เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งดีๆเป็นสิริมงคล เช่นเรื่องทรัพย์ เรื่องโชค เรื่องงาน แล้วก็ก้าวเข้าสู่เมืองพญานาคค่ะ ตอนนี้เราเริ่มรู้สึกเย็นๆสบายขึ้นมา รู้สึกเย็นกายเย็นใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นต้นชะโนดเยอะแยะมากมาย เต็มบริเวณเกาะคำชะโนด ต้นชะโนดเป็นพืชจำพวกปาล์ม ถือว่าเป็นต้นไม้ที่หายาก ที่ผ่านมามีผู้คนพยายามนำไปปลูกที่สถานที่อื่นๆ แต่ก็ไม่ค่อยจะขึ้น เราเดินกันไปตามสะพานพญานาคกันต่อค่ะ จากจุดตรงนี้ทางด้านซ้ายก็จะไปทางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปทางขวา ไปกราบสักการะและขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมากันก่อนค่ะ ส่วนพานบายสี ใครจะไว้ที่นี่ หรือจะนำกลับไปบูชาต่อที่บ้านก็ได้นะคะ เจ้าหน้าที่จะนำสวดเพื่อนำกลับไปบูชา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปสักการะตรงต้นมะเดื่อใหญ่กันต่อค่ะ ตรงต้นมะเดื่อใหญ่หรือมะเดื่อยักษ์ก็จะมาไหว้ขอโชคลาภกัน อย่าเอาแป้งมาทาหรือขูดขีดต้นมะเดื่อกันนะคะ ขอแค่พรขอแค่โชคลาภกันก็พอค่ะ เดินกันต่อไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ ความเชื่อเรื่องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คำชะโนดที่เล่าสืบต่อกันมา เชื่อว่าเป็นบ่อน้ำที่พระอินทร์ประทานให้พญาศรีสุทโธนาคราช เป็นทางขึ้นลงของพญานาค สู่วังนาคินหรือเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์ บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำเล็กๆอยู่กลางป่าชะโนด เป็นบ่อที่น้ำไม่เคยแห้ง น้ำใสสะอาดแล้วก็เย็นมากชาวบ้านก็จะนำน้ำมาดื่มหรือปะพรมศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคล ล้างอาถรรพ์ แต่ห้ามนำมาล้างเท้านะคะ แต่พอดีช่วงนี้ป้องกันความเสี่ยงโควิด ทางสถานที่จึงไม่ได้นำน้ำออกจากบ่อมาไว้ที่บ่อพักน้ำทางด้านหน้าองค์พญานาค ให้ประชาชนได้ดื่มหรือนำมาปะพรมร่างกายค่ะ
เนี่ยต้นชะโนดมีเยอะสุดแล้ว
จากการเดินลักษณะวงกลมวนขวา จนเราก็มาถึงทางออกจากเกาะคำชะโนดแล้วนะคะ เป็นสะพานพญานาคเดียวกับที่เราเข้าสู่เกาะคำชะโนด แต่ทางสถานที่จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆค่ะ แบ่งเป็นทางเลนเข้าแล้วก็เลนออก จำกัดจำนวนคนในแต่ละช่วงเวลา เลยเดินสบายๆ ได้กราบขอพรอย่างใจเย็นๆ แถมได้แชะรูปสวยๆกันอีก สุขกายสุขใจมากๆค่ะวันนี้ที่คำชะโนด ทางไร่สีสันก็อธิษฐานขอพรจากพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคำชะโนด ดลบันดาลให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงาน เจริญด้วยโภคทรัพย์ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ